สวัสดีครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ผมคิดว่าหลายท่านหลายคนก็คงสิเคยเข้าไปตัดหน่อไม้อยู่กอหน่อไม้อยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็พบอย่างหนึ่งอย่างน้องครับ ที่ชวนให้ขนหัวลุกแบบนี้ครับผม หลายคนก็คงสิสงสัยครับ ว่ามันคือโตอิหยังกันแน่ บางกอก็ต้องบักหลายครับ เบิ่งแล้วก็ยุบยิบยุบยิบยุบยิบครับ อุ้ย ขนคิงแตกยาวๆ ครับผม เบิ่งๆ แล้วก็พอปานเห็บหมาครับ เบิ่งดูครับผมพี่น้อง พี่น้องว่าคือเห็บหมาบ่ครับ อือ นี่ก็คือเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ ในทางกีฏวิทยาเพิ่นฮ้องจั่งซั้นครับ ถือเป็นศัตรูของต้นไผ่อีกชนิดหนึ่งครับ โดยเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่จะอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มครับ อยู่กับหน่อไม้หรือว่าต้นไผ่ที่มันอ่อนๆ ครับผม เพื่อที่จะดูดกินน้ำเลี้ยงหน่อไม้ครับ ลักษณะโดยทั่วไปก็อย่างที่พี่น้องเห็นครับ ซึ่งตัวเต็มวัยกับตัวอ่อนก็สิแตกต่างกันตรงแค่สีและก็ขนาดเท่านั้นครับ แล้วอีกอย่างที่หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ครับ เพลี้ยอ่อนไม้ไผ่สิมีการแบ่งวรรณะออกเป็นสามวรรณะครับ ถ้าเฮาเห็นเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่จั่งซี้ครับ เฮาสิเห็นลักษณะโตมันอยู่สามอย่างครับ นั่นล่ะครับ ก็คือวรรณะของเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ เป็นวรรณะที่หนึ่งครับ นั่นก็คือวรรณะทหารครับ ก็เพื่อว่าเอาไว้ป้องกันศัตรูที่จะมาทำลาย หรือว่ามากินเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ตัวอื่นๆ ครับ นี่ก็คือเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่วรรณะที่สองครับ นี่ก็คือเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่มีปีกครับ จะเห็นว่าปีกกำลังจะงอกขึ้นครับ แล้วเขาก็จะงอกออกไปเป็นปีกบางใสๆ ครับ ถ้าเป็นโตเต็มวัยแล้ว ก็สิมีโตอ่อนของเพลี้ยอยู่ในโตครับ ถ้าเฮาผ่าออกอะ เพลี้ยอ่อนไม้ไผ่วรรณะที่สามก็คือเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ตัวเมียครับ เพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ตัวเมีย มันสิจับกันเป็นกลุ่มอยู่จั่งซี้ครับ ซึ่งก็จะมีหลายระยะครับ แต่ว่าถ้ามันโตเต็มวัยแล้ว มันสิบ่มีปีกครับ ที่เฮาเห็นมันจับกลุ่มกัน ยบเยียบยบเยียบยบเยียบคือเห็บหมานั่น นั่นล่ะครับ คือเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ตัวเมียครับ เดี๋ยวเฮาสิไปทำความรู้จักกับศัตรูของเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ หรือว่าตัวห้ำที่มันกินเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ นี่ก็คือตัวห้ำศัตรูของเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ชนิดที่หนึ่งครับ ด้วงเต่าลายครับ หรือเฮาฮ้องง่ายๆ ว่าแมงเต่าทองครับผม ถ้าเฮาเห็นเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่อยู่ในหน่อไม้กอใด เฮาก็สิเห็นด้วงเต่าลายหรือว่าแมงเต่าทองแบบนี้ครับ อยู่กับหน่อไม้ต้นนั้นนำครับผม เพราะว่าด้วงเต่าลายสิมากินเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่แบบนี้ครับผม เขาเป็นศัตรูกันโดยธรรมชาติครับ อีกอย่างที่เป็นศัตรูโดยธรรมชาติของเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ก็คือหนอนผีเสื้อครับ โดยสิมาชักใยบางๆ อยู่กาบหน่อไม้ครับ แล้วก็จับเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่กิน แต่ผมหาแล้วมันบ่มีครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอาน้องด้วงเต่าลาย หรือว่าแมงเต่าทอง <laughs> น่ารักน่ารักจั่งซี้ ไปเบิ่งดีกว่าครับ นั่นครับ เพิ่นกำลังสิกินเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ ที่เห็นอยู่นี่พี่น้องคิดว่ามดคันไฟมันเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูของเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ นี่ก็คือพันธมิตรของเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ โตที่สิเฮ็ดให้เพลี้ยอ่อนไม้ไผ่กระจายไปทั่วกอหน่อไม้ครับ หรือว่ากระจายไปหน่อไม้กออื่นๆ ถ้าเฮาเห็นเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่อยู่ในหน่อไม้ เฮาก็จะเห็นมดคันไฟอยู่ในหน่อไม้คือกันครับ เขาบ่แม่นศัตรูกันครับ เขาเป็นพันธมิตรกันครับ เขาจะพึ่งพาอาศัยกันครับ โดยมดคันไฟก็จะได้น้ำหวานที่เพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ขับถ่ายออกมาครับ แล้วเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่สิได้อาศัยมดคันไฟเป็นรถครับ ก็คือมดคันไฟสิคาบเอาเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่นี่ครับ กระจายไปสู่หน่อไม้หน่ออื่นๆ หรือว่ากอหน่อไม้กออื่นอีกทางหนึ่งครับ ก็คือมดคันไฟเป็นพาหะในการแพร่ระบาดของเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่อีกทางหนึ่งครับ
เบิ่งตัวเพลี้ยครับ อยู่ในหน่อไม้ครับ <laughs> มันคือมาคือเห็บแท้ล่ะ <laughs> โอ้ย หลายขนาดเลยครับ เบิ่งแหน่ครับ แม่นมันเพลี้ยหรือมันเห็บล่ะ <laughs> เออ อันหน่อไม้กันครับ เอาเบิ่ง เดี๋ยวผมสิบี้ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิบี้ให้เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย นี่ครับ บี้แล้วมันก็จะเป็นสีนี่ครับ
<laughs> การที่เพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ดูดน้ำเลี้ยงจากหน่อไม้หรือว่าต้นไผ่อ่อนครับ ถ้าเฮาเอาเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่มาบี้ครับ มันก็สิมีสีออกสีน้ำตาลแดงแบบนี้ครับผม ซึ่งก็เป็นลักษณะปกติครับ ของเพลี้ยที่ดูดกินน้ำเลี้ยง ต่อไปนี้หลังจากที่เห็นคลิปนี้แล้ว ไผเข้าไปตัดหน่อไม้ เห็นแบบนี้ก็บ่ต้องย้านเด้อครับ มันบ่แม่นเห็บดอกครับ มันคือเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับผม บ่ได้เป็นอันตรายต่อคนดอกครับ แต่เป็นอันตรายต่อหน่อไม้ของเฮาครับ เฮ็ดให้หน่อไม้ของเฮาบ่อวบบ่ใหญ่ครับผม อีกอย่าง ถ้าเฮาตัดหน่อไม้ไปขาย หน่อไม้ของเฮามันก็จะบ่สวยครับ เพราะว่ามีอิหยังขาวๆ เต็มหนึ่งนี่คนก็บ่อยากกินครับ คนย้าน นี่ครับ ถ้าพี่น้องเห็นหน่อไม้แบบนี้ พี่น้องคิดว่าเพิ่นตัดไปขายนี่ <laughs> พี่น้องสิกล้าซื้อกินอยู่บ่ครับ มันบ่สวย มันบ่งามเนาะครับเนาะ ถึงแม้ว่ามันบ่มีอันตรายอิหยังกะ มันบ่งามครับ มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่น้องมาไขความลับอยู่กอหน่อไม้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเพลี้ยอ่อนไม้ไผ่ครับ ที่มันจับโตขาวๆ อยู่ในหน่อไม้ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออิหยัง มื้อนี้ก็ได้ฮู้ความจริงแล้วเด้อครับเนาะ เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ สวัสดีครับ